สวัสดีค่ะ เปิดจดหมายพระวอถึงหนุ่มกรรชัยแคปไว้ทันข้อความว่าแบบนี้อ่านแล้วรู้เลย เปิดจดหมาย พระววชิระเมธีถึงอดีตลูกศิษย์หนุ่มกรรชัยพิธีกรโหนกระแส ก่อนที่โพสต์จะหายไปแคปไว้ทันข้อความว่าแบบนี้อ่านแล้วรู้เลย อัปเดตประเด็น The Icon Group ปมพระววชิระเมธี ลุกลามสู่การวิจารณ์ ติงพระนักเทศน์ ชื่อดัง ซึ่งก่อนหน้านี้พระววชิระเมธีท่านได้ออกมาโพสต์เอกสารคล้ายๆจดหมายถึงอดีตลูกศิษย์อย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยที่ปัจจุบันทำหน้าที่พิธีกรรายการโหนกระแส ก่อนที่จดหมายฉบับดังกล่าวจะหายไปจากหน้าไทม์ไลน์ที่ท่านโพสต์ไว้ ซึ่งยังไม่มีการยืนยันชัดเจนว่าจดหมายฉบับดังกล่าวได้ลบออกไป หรือเพียงแค่ซ่อนไว้แต่ก็คือสาธารณะไม่สามารถเข้าไปอ่านได้ โดยเอกสารฉบับดังกล่าวนั้นมีเนื้อหาทั้งหมดว่าอย่างไรบ้าง ทีมข่าวได้หยิบมาให้ท่านผู้อ่านได้ติดตามข่าวดังกล่าว ได้วิเคราะห์พิจารณาด้วยตนเอง ซึ่งมีเนื้อหาว่า ขอพระอาจารย์พูดบ้างถึงหนุ่มกรรชัย บางช่วงบางตอนว่าหนุ่มกรรชัยก็เคยบวชกับพระอาจารย์นะ สิบกว่าปีที่แล้วเป็นอย่างไรทุกวันนี้พระอาจารย์ก็ยังคงเป็นอย่างนั้น มีชีวิตที่แจ้งท่ามกลางสาธารณชนตลอด ไม่ใช่เพิ่งโผล่มาเป็นคนดังปีสองปีนี้เมื่อไหร่ พระอาจารย์ทำงานหนักขนาดไหน หนุ่มก็น่าจะรู้ นี่ปล่อยให้คนมาใส่ร้ายป้ายสีพระอาจารย์กลางรายการ โดยไม่ยอมแสวงหาข้อเท็จจริงเอาเสียเลย ถ้าหนุ่มรักเมียรักลูกก็ให้รู้ไว้ว่าศิษย์พระอาจารย์เขาก็รักพระอาจารย์เหมือนกัน เขาเจ็บปวดเหมือนกัน ตลอดที่เกิดเรื่องก็เงียบมาตลอด เพราะคิดว่าความบริสุทธิ์ใจจะปกป้องเอง ทางฝั่ง The Icon ก็ออกมาชี้แจงแล้วว่า ทางพระท่านเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งในคลิปที่ปรากฏว่าคำว่าถ้างั้น The Icon แล้ว เป็นลักษณะเชิงเย้าหยอกขำๆ การนิมนต์เขาไม่ได้นิมนต์แค่อาตมา เขานิมนต์พระหลายรูป ส่วนตาลปัตรเป็นของที่บริษัทที่มีอยู่แล้วในบริษัท เขาก็ให้พระทุกรูปที่เคยไปใช้เหมือนกัน เรื่องสอนให้อดออมก็ตามพระไตรปิฎก แต่แค่ปรับเนื้อหาทันสมัย ทำไมยังไม่เข้าใจ ใจคอจะเอาพระเข้าคุกว่างั้นเถอะ หนุ่มใกล้ทำตัวเป็นศาลเตี้ยเข้าไปทุกวันแล้วนะ โหดเหี้ยมขาดความเห็นอกเห็นใจแขก และคนที่เขาตกเป็นข่าว หนุ่มยังเป็นพิธีกรอยู่หรือเปล่า หรือว่าตอนนี้กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องไปแล้ว ขอบคุณคมชัดลึกค่ะ